แหนบจังไรเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มื้อนี้มากินข้าวครับพี่น้อง เลี้ยงนี่ต้มหอยครับหอยเชอรี่เฮาก็พี่น้อง แล้วก็นี่ สาวขัวไข่ให้พี่น้องนะครับขัวไข่บ้านๆนะครับ ป่นกบพี่น้อง ป่นกบบ้าน ป่นกบบ้านนั่นป่นกบ ครับทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ มาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel อีกเช่นเคยพี่น้องพามาอยู่มากินอีกแล้วพี่น้อง ไปไทยคลิปนอกบ้าน <coughs> เป็นหวัดเป็นไข้ในช่วงมื้อในเช้าพี่น้อง ดังกับสิเม็ดๆจังไรเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มื้อนี้มากินข้าวครับพี่น้อง เลี้ยงนี่ต้มหอยครับหอยเชอรี่เฮาก็พี่น้อง แล้วก็นี่ สาวขัวไข่ให้พี่น้องนะครับขัวไข่บ้านๆนะครับ ป่นกบพี่น้อง ป่นกบบ้าน ป่นกบบ้านนั่นป่นกบนา แล้วก็ น้ำแก้วลวกผัก แก้วมีสองอย่างพี่น้องมื้อนี้อันนี้ผมเฮ็ดแก้วอัน แบบ ส่งเครื่องหน่อยพี่น้อง แบบ ตำเส้นไข่เครื่องจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ไปมก มก ปลาแดกโตพี่น้องครับตอนปลาแดกโตแล้วก็แก้วน้ำมาพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่กันนะหิวของแห้งพี่น้องอืม ไปว่างผิดทางเนาะ เอาใหญ่อันนี้ก็ได้ดอกว่า ใหญ่หอย กับเขาหลายอย่างพี่น้องกับเขาหลายอย่าง มาพี่น้องมา เดี๋ยวติดของว่าง มาพี่น้องหลายอย่างกันห้างครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้องเนาะมากินข้าวกันครับแซ่บๆครับโอ้กล่อง ตำผุดบ่ ไก่ไก่ผุดบ่คือไก่ผุดบ่ เอาพี่น้องมา <coughs> ขออนุญาตยับกล่องแป๊บนึงพี่น้องมันไก่ผุด นี่ เอาพี่น้องส่งสี เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะมาครับ เขาพี่น้องหลายอย่างหลายแนวครับ ต้มไปเฉลี่ยไม่ใหญ่พี่น้องมากครับ กับแก้ว คือเก่าพี่น้อง อืม เดี๋ยวถุงยางมาซ้ำมัน มาพี่น้องมา แก้ว อืม แป๊บนึง ฮะ <coughs> ไม่เคยเห็นหาเงิน โอ้ยไอเบิดเราพี่น้อง มาพี่น้องมา ขอเงินนะพี่น้องเนาะ เอาแบบท้าทายเลยพี่น้องตาก็ไม่ต้องบอกกับพี่น้องกินไปเรื่อย ปลาร้ามุกพี่น้องปลาร้ามุก อาหารบ้านๆพี่น้องมือ ลวกผักครับ ลวกผัก โอ้ขอไปพี่น้อง วัดเป็นไห้ไปชอบพี่น้องเอ้ยเอาอยู่หกหกพี่น้อง อืมน้ำหมอก กินยังไงกินน้ำ อ๋อ เอาบุกหอยน้ำพอ ไม่เห็นอีก อืม เอาน้องมา ตัวอะไรอยากกันหน้าไม่น้อง ต้นกบ กับตำแก้วลวกผัก หัวไข่พี่น้อง มะเขือ อืมครับ เปลี่ยนอากาศพี่น้องครับ ฝนก็ตกมันเนี่ยพี่น้องเวียนกันเลย คนจะไม่นอนไกลหรอกคันหรอก ของคือส่วนนี้เขาอยู่เป็นนั่นเดี๋ยววะ อืม นี่แหละ พี่รถ สาวขัวไข่ให้ อืม อยากของแกด้วยเหรอ อืมฟองหอมพี่น้อง แรงจะเอาอีกนี่ คิดว่า เรืออะไรพี่น้อง ปลาหอมแห้งๆเลย น้ำหอมเนาะ พี่น้องบ่หลายอยากกันทางพี่น้องนะ <coughs> บ่ว่าบ่าวโรงงานสาวโรงงานเนาะพี่น้องเนาะกินของกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้กับเขาวอะ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ <coughs> ต้มหอยคือ หลี่กับแก้ว ป่นกบบ้านๆพี่น้องกบหน้า ครับ ขัวไข่ลูกสาว ขัวไข่สู้กิน ขัวไข่ใส่หอมต้นหอมใส่หอมผักชีเขาอย่างนี้ ไปลวกผักข้างนอก ใส่ลวกกัน ผักกันนั่น <coughs> ต้นผงชูรสพี่น้อง อืม ก็ให้กินไม่กิน หมอก กินนี่ยัง กินบะหอยเนี้ย กินเป็นหมอหมอก หมายังกินบะหอย อืม เอ้า นั่นเลยถวยคอกับแม่นนี่ด้วย มาเป็นหน่อมา กับเขาเป็นบ้านง่ายๆพี่น้องกับเขาคนอีสาน ดูแบบง่ายกินแบบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ลวกผัก กับป่นกับเจียว มุกบะแดกโซพี่น้องของหมักผมเลยเนี่ย <coughs> ป่นกบพี่น้อง เจอกินนี่ยัง หัวไข่ก็ไม่กิน กินป่นกบปะ บ่ป่นกบ สาวพี่น้องสาวละ มาหมอก เปิดถ้วยแล้ว ข้างให้หื้อ เอากินยังก็กินน้ำ ป่นปลาเขา ตามเลย พ่อให้กินก้อนเราดิพี่น้องอืม ต้มปลาปลาคอ เอา ตัวซ้ำดำผ้าเนี่ยนะ ต้มส่งใส่เขามากินเรียบร้อย นั่งเผาห้องมากอดกันก็ ข้างหือ ถามกินเป็นยัง ย่างดูเตะขากว้างพ่อนั่งลง อหย่าง ลูกสาวใหญ่นอนหลับเลยพี่น้องไม่อยากกับลูกสาวหน่อยเนี่ยอ๋อ ปวดเลือดเนี่ยอ๋อนั่นเลย ขาเขา พอกินยังกินน้ำ เอาจนจานนั้นช่วยบ่กิน งามดอก ก็อยากกินเรื่องกินเนาะ เริ่มกินเขา มีอย่างดอกพี่น้อง การเบิ่งกินเดี๋ยวนี้กินมันมีพยาธิ <coughs> เลี้ยงหมาเนาะพี่น้องเนาะ ฮักคือลูกกับพี่น้องได้เลี้ยงเราเด้อ ว่านั่นเพิ่งก็ให้เรียก จับเลขให้พ่อ เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่เลขเลย พ่อยังไม่ได้ซื้อ จับให้ เอฟ ซี เบิ่งซื้อดอกพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งขอมาแต่เมืองนอก มาหมอกจับเลขให้เบิ่งแหน่ซั่น ป้าเพิ่นอยู่เมืองนอก <coughs> เพิ่นงวดก่อนเพิ่น เพิ่นเขาเพิ่นซื้อนำเพิ่นลืมซื้อ งวดนี้ซื้อบ่ได้เอิ้น ถูกเลขอัน <coughs> จับให้พอ สองเทื่อเพิ่นก็ได้สองเทื่อพี่น้อง มีเก้าสองกับแปดหก เพิ่นให้สามสามสี่ตัวสามตัวสี่ตัวละ มันบุเป็นเป็นกันถือเลยพี่น้อง เลขเก้าก็เป็นเลขสองเนาะ เลขเลขเก้าก็เป็นเลขหกเนาะพี่น้อง กับมัวกับหางเลยคือเก้า เก้าสองหกสอง ผมมาเบิ่งคือครับพี่น้อง เบิ่งคือน้ำลูกสาว เห็นบ่ฮะเอาให้เอาเบิ่งกินอืม กวน กวนพ่อไอ้กวนพ่อ พ่อกินเขาให้แจกมือนะลูกเอ้ย มาพี่น้องมา เขาลูกสาว สาวหน่อย สาวน้อยนอนหลับแล้ว <coughs> วินเบิดมือเว้นเป็นเชื่อมเนาะไอ้เรื่องมือถึงนอน ทำมันตอนเล็กหน่อย อืม เอาหนูอ่ะ กินไปกินมาเขาเราจะมัดกล้องอีกเลยนอนเลย เขาเลยแซ่บ ถ้าอยู่บ่เก็บข้อเป็นมาคือๆพี่น้อง เด็กๆมาตันดังแบบเรื่องหาเศร้าหายาดม <coughs> ปั่นเด็กหน่อยที่พี่น้อง หมอกกินไปถ้วยนึงเลยดิหมอก มันอยากกินบอกไหมน้ำพอ บ่ บ่ให้กินอยู่เลี้ยตนห่วงให้ตามแมวแมวเนาะ เตะกล่องว่านั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง คอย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  คอย รู้จักคำว่าคอยไหมคอยไหมเออนั่นแหละ มันนั่งเป็นบ่ใจพี่หน่องนั่นเราควายรู้จัก <coughs> ควายของเพิ่นนี่คือให้เป็นนั่งเป็นท่า อย่า อืม ดูนี่เดี๋ยวดูกบเนาะพี่น้องเนาะกินกบด้วยไหมพี่น้อง เป็นกบอย่าเพิ่งเมื่อ ดูแล้วดูนี่หาได้ง่ายคือกบพี่น้อง บ้านผม ไปอึด เขาเขาเย็นพี่น้อง เขาไปอุ่น ฝนตกฝนลงยากจะอุ่นเขากินกับพี่น้องยาก เออเป็นอุ่น เขาเย็นเนาะพี่น้องเย็นแข็งเป็นว่า เย็นไง มันบ่แม่นของพี่น้องผมบอกว่า อืมแซ่บแซ่บ ใจเย็นลูกใจเย็น อ๋อต้องแซ่บลูกให้ขัดขวาง ตัดปลากิน ให้ปลากินน้ำแน่ อืม อาหารเป็นบ้านเขาก็แซ่บกันนะพี่น้อง หาซื้อใส่ไปได้อีกแล้วไม่เฮ็ดเอา แจ่วบองเราต้องตำเองเนาะพี่น้อง เจ้าต้องเครื่องเราต้องเอาปลาแดกปลาร้าเราปิ้งมา ทำเครื่องใส่เราเป็นหัวหมกใส่ใบตองก็แซ่บ รวมไปให้พี่น้องเบิ่ง ผมเอาปลาแดกเป็นตัวพี่น้องผมมาตำตะไคร้ข่า กระเทียมเนื้อเนื้อ กับพริก หมก ใส่ใบตองแล้วก็เอาผักอีตูลงจากสามสี่ใบ อ๋อเว้ยหมก หอม ไม่อยากบอกผู้ใดเลยพี่น้อง กินบ่มีครับรับรองหอม หอมห่วยๆ จับพี่น้อง อะเด้ออะเด้ออะเด้อ เหยียบกั้งพ่อ อืมขออภัยพี่น้อง กินข้าวกับลูกสาวกับไม่กินแซ่บกับพี่น้องเอ้ยกวน หนึ่งเรื่องของหิมะ กวนคน หาหมอก ขออภัยพี่น้องเรื่อง เวลากินข้าวบ่สุภาพยังไงพี่น้องมึง ลูกสาวกวน ข้าวหมดกวาง มาข้าวหมด ติดพี่น้อง แต่เขาเย็นนี่ แซ่บพี่น้องกินข้าวกำลังแซ่บ เออลองทำเหมือนกินข้าวแซ่บพี่น้อง อืม หมดครับมื้อนี้เขาขึ้นมา เขาหมดติ๊บนึงเลย มันจะเครื่องติ๊บนะพี่น้องไม่หลาย พอเย็น เพิ่นกินง่ายพี่น้องผมเขาล่ะมักอาหารบ้านๆพี่น้อง ตำแจ่วลวกผัก บ่ได้ รีวิวต่อหยังเนี่ย อืมเขา สมมติเขาเยอะเรื่องติดมือ อืม อืม กินบกไม้เล่นละบัดนี้พี่น้อง แซ่บอยู่ เขาหมด บริญญาเบี่ยวเฮียนไปไงพี่น้องเพิ่นนอนแล้ว เพราะว่าอยู่คนละเฮียนกับถพรพี่น้อง อืม มันจะนอนมันเหรอผมสองทุ่มไม่ได้กินข้าวอยู่ มันจะอาบน้ำ กินยาแล้ว นอนดีเบิดมือเบิดเบี้ยนรถพี่น้องพักผ่อนกินยาเราก็ได้ ไข่มันจะ ตวงเน่งเลย เป็นไข้หวัดมือพี่น้องลำบาก เอาพี่น้องมากินบักหอย อืม แซ่บเลย อืม ผักกระเมิดพี่น้องเอ้ย กินเล่นเลยมันผักกระเมิด ที่นี่มันมืด เขากระเมิด ลวกผักก็ลวกหน่อยหมด เปล่าเฮ็ดกับข้าวค่ำหมดพี่น้อง มาพี่น้องมา จะ <coughs> สีปลาแดกเข้าพี่น้อง อืม อืม มาพี่น้องมาสีปลาแดกตอน อืมขอโทษขอไปผู้ว่ามันมึงกินปลาแดกพี่น้อง แต่ผมมักอยู่ อืม ใส่มะเขือหน่อยมึงเลย เขายิ้มแล้วก็อยากสม อืม มาพี่น้องมา <coughs> โอ้ผิดไอ้เร็วเลยนี่ปลาแดกก็เลย ผิดก็จำเป็นตัวพี่น้องอยาก ที่ปลาแดกตัวพี่น้อง <coughs> โอ้ขอตัวขอไปพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บ อืม คลิปผมคือสีเงาเลยเนาะเนาะ ยี่สิบกว่านาทีเองดอก ย่างเกินเขาก็สินั่นหัว มาพี่น้องมา พริกปลาแดกตัว อืม บักขาม ปลาแดกต้น อืม อืมมาพี่น้องเนี่ย กับบักขามกับขามควัน อืม อืม ก็อยากผสม ตั้งแต่ช่วงไข่เนี่ยน้อยละพี่น้องช่วง อยากสมมา ที่ประเด็กตอนอวดตัวเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ โตเลยพี่น้อง ปลาเดียกปลาขาวหน่อยเป็นตัวเลย อืม มาพี่น้องมาผมกินเพื่อพี่เพื่อน้องอยู่ เพิ่นเฮ็ดงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะเด้อพี่เด้อน้องเด้อ กินขาม ผสมแกงม่วง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นรับชมกันเพื่อนเนาะ อยู่จังหวัดใดอำเภอใด ติดตามรับชมช่องหน่อยคนหาอยู่หากินกับคอมเมนต์มาใต้คลิป บอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำกันได้ โทรโทรมาคุยพูดคุยกันมาเล่นน้ำกันก็ได้พี่น้องครับ อืม คำตัก มาจากพี่น้อง สีประเดี๋ยวโต ตอน คุยได้พี่น้องเนี่ยครับ อืม เดี๋ยวหมากสุดท้ายแล้ว มาพี่น้องมา แซ่บๆกินเพื่อเพื่อเพื่อพี่เพื่อน้องก็นี่เด้อ ผู้เบิ่นกำลังเฮ็ดงานครับกำลังง่วงง่วงอยู่กินข้ามส่งพี่น้อง อืม เอา กินแบบพี่น้อง อืม ตามมือเขือคืนลงไป อิ่มแล้วพี่น้องขออนุญาตพี่น้องครับกินข้าวกับอิ่มเสร็จเป็นเรียบร้อยพี่น้องกินบักสมบักเจ้าตามน้ำพี่น้อง อยากบักสมเปรี้ยวๆเนาะพี่น้องแกงง่วง มาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องพาพี่พี่น้องมากินข้าวกินน้ำก็อิ่มเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้อง มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ทางช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้บ่หลายใหญ่กันทางพี่น้องพากินข้าวกินน้ำเลยเซตเป็นอิ่มเป็นเรียบร้อยพี่น้องก็ได้ ดูนี่มันเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง ดูแลเจ้าของมันดีพี่น้องอากาศมันเย็น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวลมเนาะพี่น้องเนาะสิเขามันเข้าหน้าหนาวสิได้เกี่ยวเขาดอบางคนมันก็ลงมือให้ ลงให้ ลงไม้ลงมือเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้ววัวลิ้นพันพี่น้อง กินแบบมีอย่างไรพาพี่น้องไม่กินเขาอิ่มเสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ก็ลาลำลาพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ฝากพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องกด คอมเมนต์มาใต้คลิปนำอย่าลืมพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ให้ลำลำเรื่อยๆจะเจ็บจะจนให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินล้านเงินแสนนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับไปแล้วครับ